เอ้ยจานออนสั่งงานโปรเจกต์ใหญ่ตั้งแต่เปิดเทอมเลยอะ แล้วไงแกจับฉลากด้วยทฤษฎีอะไรวะ
ทฤษฎีเรื่องคู่รักที่สูงต่างกัน หนึ่งจุดศูนย์เก้า เท่านั้น ถึงจะเหมาะสมว่ะ
เอ้อทฤษฎีอะไรวะเนี่ย
เออดิ แล้วจะไปพิสูจน์ท่าไหนยังไงก็ไม่รู้เลยเนี่ย
เออแกก็ก็แค่แกก็ต้องไปหาคนที่มีส่วนสูงพอดีกับแกมาช่วยพิสูจน์ไหม
คือฉันสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฉันก็ต้องไปหาแฟนที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซน มาช่วยพิสูจน์อย่างนี้เหรอวะ
เออดิ
แล้วจะไปหาจากที่ไหนวะ
อืม เฮ้ยฉันว่า ใกล้ๆตัวแกก็มีคนหนึ่งนะ
ใครวะ
ก็น้องแอลที่อยู่ข้างๆห้องแกนี่ไงฉันว่าน้องน่าจะสูงประมาณนั้นเลยนะแล้วน้องก็ชอบชอบแกอยู่แล้วอ่ะ ก็น่าจะได้แหละ
โอ้ยยายน้องแอลอะนะ
แกก็ไปขอน้องเขาคบเพื่อมาพิสูจน์ทฤษฎีดิ
แต่นั่นมันหลอกเลยนะเว้ย สงสารน้องเขา
ตอนเนี้ยแกจะสงสารน้องเขาหรือสงสารตัวแกเองก่อนล่ะ วิชาเนี้ยหน่วยกิตเยอะด้วยนะเว้ย
ก็
งั้นแกก็ไปคิดเอาเองละกันว่าจะเอายังไง ฉันก็ต้องไปทำงานของฉันเหมือนกัน
เอาไงดีวะ เอาวะ ก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะหาทางไหนดี เป็นไงเป็นกัน
สวัสดีค่ะพี่มิว
มาทำไมอ่ะ เข้ามาทำไมเนี่ย
ก็ซื้อขนมมาให้พี่ไงคะพอดีเอาไปข้างนอกมาเห็นขนมแล้วนึกถึงพี่พอดีเลย
ขอบคุณนะ แต่ว่าไม่ต้องเข้ามาก็ได้ปะ
เอาขนมมาวางให้ไงคะ
เออ
พี่มิวมีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่มีอะไรจะถามนิดนึงอ่ะ
อะไรเหรอคะ
เออ หนูสูงเท่าไหร่
พี่มิวถามทำไมอ่ะเอาไปซื้อหวยเหรอ
เอาหน้าตอบตอบมาเหอะ
เอ่อสูงร้อยห้าสิบหกค่ะ
เป๊ะจริงด้วย
อะไรนะคะ
เปล่าเปล่าเปล่า แล้วก็ เราคบกันไหม
ฮะ อะอะไรนะคะ
อยากคบกับพี่ไหม
คบ ที่หมายถึงเป็นแฟนกันน่ะเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ แล้วมันมีคบแบบอื่นด้วยเหรอ น้องแอลเป็นอะไร
หนู หนูดีใจค่ะ หนูแบบดีใจมาก
เวอร์ไปแล้วน้องแอล
ๆ ไม่ว่าค่ะ หนู หนูไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้ แค่นี้หนูก็ตาตาหลับแล้วค่ะ
สรุปครบไม่ครบ
ครบสิคะ ครบครบครบ
น้องแอลเนียนไปแล้ว
หนูดีใจมากเลย ขอกอดอีกรอบแล้วกันค่ะ
น้องแอลมาทำอะไร แล้วทำไมขนของมาเยอะแยะจัง
ก็ ย้ายมาอยู่ห้องพี่มิวไงคะ
เดี๋ยวนะ จะย้ายมาทำไม
ก็เราเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่
ก็เป็นแฟนกันแล้ว ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ด้วยกันไงคะ
แต่พี่ยังไม่ได้บอกให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยนะ ไป กลับไปเลย กลับไปเลย
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้
เพราะหนูคืนห้องเก่าไปแล้ว
ฮะ
ห้องนอนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ หนูเอาของไปเก็บเลยนะ
น้องแอล
หนูเอาเสื้อผ้าในตู้นี้ได้เลยใช่ปะ
น้องแอล
อืม แล้วก็ หนูชอบนอนห้องมืดๆค่ะ ถ้ามีแสงหนูจะนอนไม่หลับเลย พี่มิวโอเคใช่ไหมคะ
น้องแอล
แล้วก็ หนูชอบนอนฝั่งขวาค่ะ
น้องแอล
ขอนอนฝั่งขวานะคะ
น้องแอล ใครบอกให้หนูย้ายมาอยู่ด้วยกัน
หนูบอกเองค่ะ
น้องแอลทำไมทำตัวแบบนี้
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
มีอะไรอีก
ตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วเนาะ หนูชอบพี่นะคะ
น้องแอล